สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมอยู่ในเกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะครับ ก็ มีตัวละครตัวใหม่เข้ามานะครับ เป็นตัวละครที่ ผิดคาด แบบสุดๆนะครับ นั่นก็คืออุลคิโอร่านะ โคตรจะผิดคาดนะครับ คือ หลายคนอาจจะคาดเดา เป็นตัวละคร พวกเนี่ยครับโทชิโร่บางไคใช่ไหมหรือไม่ก็ อิจิโกะไว้เนี่ยหรืออิจิโกะขาวนี่แหละนะครับ สุดท้ายแล้วไม่ใช่ครับแม่งเป็นอุลคิโอร่าเฉยเลยครับผม ผมก็งงนะครับ คือ เกมนี้มันจะรีตอน6 โมงใช่ไหม6 โมงปุ๊บผมก็รีบกดเข้ามาเว้ย คืออยากรู้ไงว่ามันจะเป็น โทชิโร่บางไคหรือว่ามันจะเป็น อิจิโกะไว้นะสุดท้ายเป็นอุลคิโอร่าผมแบบงงเลยอะเฮ้ย ข้ามกันอย่างนี้เลยเหรออะไรประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะครับสำหรับ อุลคิโอร่านะ ก็อย่างที่เรารู้ๆกันนะครับเกมนี้มันออกง่ายนะครับมันออกง่ายมากก็คือ ถ้าเรามีหยกพอ เราได้แน่นอน2ดาวนะครับคือรับประกันเลย2ดาว ถ้าเรามีหยกพอสักประมาณ ผมขอตีไปสัก 9,000 หยกแล้วกัน ประมาณ 9,000 หยกอะนะครับ คือยังไงก็ได้นะผมว่าสัก 9,000 หยก หรือตีไปแบบ เลขกลมๆเลยก็ได้สัก10,000 หยกอะ ตีไปแบบสัก10,000 หยก คือยังไงก็ได้2ดาวแน่นอนครับเกมนี้มันแทบไม่ต้องลุ้นเลย เป็นกาชาที่ ไม่ต้องลุ้นอะ คือคุณอยากได้กี่ดาวคุณเตรียมหยกไว้เลยอะ สำหรับไอ้พวกตัวที่มันเป็นจำกัดเวลานะครับก็ เดี๋ยวมาดูกันนะผมก็จะมาสุ่มนี่แหละ นะครับ คือหลายคนแบบรอไงว่าเอ้ยจะเป็นอิจิโกะขาวหรือจะเป็นโทชิโร่สุดท้ายไม่ใช่นะครับ มา ก็ SSR ก็มีประมาณนี้เนาะSSR เนี่ยมันจะออกเป็นตัวนะครับ ออกเป็นตัวได้แต่ว่า เจ้าโทชิโร่นี่ก็เอ้ยไม่ใช่เจ้า อุลคิโอร่าเนี่ย มันจะมาเป็นเศษนะครับแหมผมติดปากเรียกโทชิโร่แล้ว <laughs> โอเค30เศษนะครับจะได้ มา เดี๋ยวมาสุ่มกัน นะครับ10ครั้งแรกนะครับแต่เดี๋ยวขอกดฟรีก่อน ฮิโยริ โอเค10ครั้งแรกนะครับ มา ได้มาแล้ว5เศษ ใช่ไหม เนี่ย5เศษ อีก10ตึบตึบตึบ ขอ SSR ขอ SSR โอ้ไม่ออกเลยว่ะ
その花の咲く瞬間が君の最後だよ。
ไม่เป็นไรต่อไปใช้หยกแล้วนะครับ ใช้หยกถาวรแล้ว 15 เศษละ โอ้ SSR ไม่ออกเลยว่ะ ต่อ
僕の残白と
会いたかったよ。
マユリ様、どちらへ？
SSR ไม่ออกเลยอ่ะ เดี๋ยวขอรับเศษก่อนครับ 2 4 โอเค น่าจะกดอีกครั้งหนึ่งน่าจะได้แล้ว น่าจะได้อุนคิโอร่ามาแล้วนะครับเฮ้ย
俺はな、
ยามี่เหรอ
こわもてに見えるかもしれねえが、弱えやつには優しいんだぜ。
โอ้โห นะ พอแล้วครับ เนี่ย ง่ายๆเลยอ่ะ ดูดิ ผมน่าจะได้แล้วอุนคิโอร่านะครับ เดี๋ยวไปกดรับกัน โอเค
敵は一人、お前も一人。
ก็ ผสมไปนะครับ
その時は
ได้ไปแล้วอุนคิโอร่า
俺が始末するさ。
2 ดาวพอนะครับ คือผมต้องการแค่เอามาเพิ่ม นี่ไง ไอ้พวก ความสัมพันธ์นะครับ คือตัวละครใน BLEACH อ่ะ คือถ้าคุณสุ่มได้ทุกตัวก็สุ่มไปเถอะครับ เพราะว่ามันจะเพิ่มค่าความสัมพันธ์นะ แต่ในส่วนของดาวอ่ะก็ไม่ต้องไปอัพเยอะ เหมือนในเจ้าตัว อุนคิโอร่าเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าสัก2 ดาวพอละ นะครับ น่าจะไม่ค่อยได้ใช้หรอก ผมว่าตัวนี้นะ ก็เก็บหยกไว้นะครับ เผื่อรอ อิจิโกะขาวนะครับ คือไอ้ตัวนี้ถ้าเป็น4 ดาวจะโหดมากนะ ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็น4 ดาวจะโหดมาก แต่ว่า สำหรับผมอะถ้ามันเป็นตัวจำกัดเวลามา
任務完了。
ผมจะสุ่มทุกตัวแหละนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ กะเอาตัวละครเก่งๆไปสู้กับใครอยู่แล้วอะ คือเก็บสะสมตัวละครดีกว่านะครับ เล่นคนเดียว <laughs> ไม่ได้กะจะไปสู้กับใครอยู่แล้วนะครับไอ้เกมนี้นะ ก็ได้มาแล้วนะครับ ตัวต่อไปไม่รู้จะเป็นตัวอะไรนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะเอาโทชิโร่หรือว่าเอาอิจิโกะขาวเข้ามาก่อนดิ นะ
その時は
โอเค ส่วนความเก่งก็อยู่ที่ดาวนะครับเกมนี้
俺が始末するさ。
ก็ ถ้าถามผมเขาเอา อุนคิโอร่าเข้ามาเนี่ย มันดีไหมสำหรับผมนะ ผมว่า สำหรับบางคนน่ะ ที่ต้องการอิจิโกะขาวแล้วแบบต้องการอยากได้แบบสัก3 ดาว4 ดาวอ่ะ ผมว่ามันดีนะ คือจะได้เก็บหยกต่อไปไง ใครที่ต้องการอิจิโกะขาวสัก3 ดาวหรือ4 ดาว คุณก็ข้ามไปนะครับ
その時は
ข้ามอุนคิโอร่าไป
俺が始末するさ。
ไม่ต้องสุ่มนะ ประมาณนี้นะ เกมนี้ผมไม่ได้จะไปสู้กับใครอยู่แล้วนะครับ คือถ้าจะสู้กันมันต้องใช้ตังค์อ่ะ <laughs> มันต้องสาดเงินใส่กันนะครับ ไอเกมแนวเนี้ยนะครับ มาตั้งไว้ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ ง่ายๆสั้นๆนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผม ไปแล้วครับ